ค่ะนะคะท่านผู้ชมตอนนี้แอดมินก็ จะไปตามนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนาของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า เลขเซียนเพิ่นก็มัน77วะนะคะ ออก66นะคะ ไปติดตามนะคะ เลขเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม ฝนก็ตกนะคะ โอ้ยอากาศเนาะ ตามหาเซียนก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้เซียนนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณหวยกับมีเขามีหลุดนะคะ นี่นะคะเซียน <laughs> มันมีขาจังนะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้มีคนมาตัดผมบ่ ท่านผู้ชม บ่ เด็กวิ่งเด็กลูดเพิ่นนะคะเขากะมารับชมมึงน้ำกันนะคะ มันใบเก้าเพิ่นอันท่านผู้ชมงวดที่แล้วว่ามันเบิ่น77บอก66 เลขเซียนเพิ่นเนาะนะคะท่านผู้ชม
เออแม่น แม่น
กระลุดไปนะคะเพิ่นมา ก็ขอบพระคุณนะคะ FC ที่เขามา ว่ายังงัน ให้เซียนใบนะคะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่า วันนี้เขา3ตัวเด้องวดนี้เซียน
เส้นทางใบเพิ่นกำลังคำนวณจ้ะคำนวณว่าตัวใดเด่นตัวใด น่าจะเข้า
ชัด โอ้โห คือบ่เขาเราดอก โอ้ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมใส่ไปใส่มากก่อน
จอเต็มๆเลย เด่น7รอง3
เป็นแต่เขา3ตัวอยู่แล้วงวดนี้เลขเซียนเพิ่นเพราะว่าคันเพิ่นเว้นไป2คันกลับขึ้นมาก็จะเข้า3ตัวนะคะท่านผู้ชม วิเคราะห์ก่อน
ไทยแข่งกันอยู่นั่นเลย เนาะไทยแบบนี้ก็เลยตัวเนาะ โอ้โห คอมเมนต์4หวยเด็ดหวยดังลุงใบ้ หวยลาวพัฒนางวดวันที่4/7/65เลขลักก็จะมี7 มี6 มี3 มี2จ้ะ มันจะเด่น7นี่จะมี74 76ร่อง3มี34 36เลข3ตัวมี4 2 7 6 2 3 3 2 4เลข2ตัวบนมี4 2 6 2 3 2เลขชุดมันมี4ตัว3 7 6 4
เอาเลขต้นบักม่วงตัวนั้น 64
เลข 2ตัวมี3 7 2 7แต่ว่าเป็นเน้น74กับ36ค่ะท่านผู้ชม
แนวทางเด้อท่านผู้ชม
แนวทางหวยรัฐบาลลาว
วิเคราะห์ก่อนเด้อค่ะก่อนลงทุนเนาะพิจารณาดูดีๆ
บางทีเลขเซียนเพิ่นก็มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมคันบ่เข้าก็ขอโทษขออภัยแทนเซียนเพิ่นนะคะท่านผู้ชมก็ ของเจ้าของบางทีก็บ่เข้าคือกันนะคะท่านผู้ชมเข้าตัวเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ เลข3 4ตัวนะคะท่านผู้ชมเอา
3764เอามา ดีละได้เอามา ไปก่อนชุดน้องคุณ ไปลงก่อน
เดี๋ยว
ไปลูกเป็นนักปกเลย
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเลขเซียนพนักงานงวดนี้นะคะ มั่นใจเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ ขอฝากเป็นแนวทางของเซียนใบนะคะท่านผู้ชมเพิ่นก็มีกำลังใจนะคะทำสูตรให้ท่านผู้ชมนะคะได้เบิ่งได้ชมคือเก่านะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมตัวใดล่ะ36นะคะเด่นสุดๆคือ36 7นะคะโอเคนะคะ ถ้าก็ไปตาม นะคะ
ค่ะลุง ขอบคุณค่ะลุงขอบคุณนะคะ
ค่ะที่เป็นให้แนวทางของเฮานะคะก็ขอบคุณเซียนใบนะคะท่านผู้ชม เซียนลุงนะคะเป็นลุง นี่ค่ะท่านผู้ชม เลขเซียนใบ้นะคะ เด่น7รอง3นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมกะ ลองไปเปรียบเทียบนะคะกับเซียนอื่นๆนะคะท่านผู้ชมที่เลขเด่นนะคะว่าตัวไรตัวใดนะคะเด่นสุดๆหรือว่าจังใดนะคะเฮาเอาไปพิจารณาไปคัดกรองก่อนนะคะท่านผู้ชม เซียนเพิ่นก็ยังมีกำลังใจทำสูตรต่อนะคะเลขเซียนเพิ่นนะคะ ส่วนตัวเซียนนะคะเพิ่นชอบตัวเลข37นะคะ36 37นะคะ3764เลข3ตัวแตกนะโอ้4ตัวแตกในวันนี้ เด่นสุดๆของเพิ่นกะ64นะคะคันทุนหน่อยหรือว่าจังใดนะคะท่านผู้ชมก็ลองเอาตัวที่ปากกาสีเขียวๆก็ได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า บางเทื่อบางคนว่าคือหลายตัวแท้นะคะเลขวิน ให้ท่านผู้ชมไปจับนะคะลองเบิ่งนะคะท่านผู้ชมว่าเลขวินเซียนใบ้นะคะ แต่ก็บางที่นะคะ FC จับถูกก็ถูกซ้ำตัวก็มีนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม เงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำคือเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะขอ กดไลค์กดแชร์นะคะให้เอื้อยเขียวพารวยนะคะท่านผู้ชม มาสีดีๆบ่ โอ้มันมักสุดๆคือ3นะคะท่านผู้ชมนี่
อืม
มันก็มา4พร้อมโอ้นะคะเพิ่นว่าเพิ่นคิดอยู่เบิดคืน <laughs> แต่ที่ตวนแล้วเนาะ
อืม
<laughs> โอ้คิดจนปวดหัวโอเคโอเคขอบพระคุณหลายๆนะคะ <laughs> ขอบพระคุณเซียนใบเด้อนะคะ โอ้โอเคนะคะนี่64เพิ่นชอบนะคะส่วนตัวเพิ่นนำนะคะ ไปอีกบัดนี่โอ้
36
36กับ64นะคะท่านผู้ชม ก็ขอภาวนาให้เรียกเซียนเพิ่นเข้าเด้อนะคะ กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ FC สุขุสุคนนะคะท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมเซียนใบนะคะท่านผู้ชม เลขวินนั่น เลข7เด่น7เลขร่อง3ก็มาชนกับแอดอยู่นะคะท่านผู้ชมว่าเลขแอดก็ได้36กับ46นะคะ เด่น3ชนกับเซียนใบนะคะท่านผู้ชม ก็มักอยู่46 64เนาะ สถิติหวยออกวันใด วันจันทร์เนาะท่านผู้ชม4มาก็คือ4674นะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อนะคะ แนวทางหวยลาว ส่วนแอดขอฝากช่องนะคะเอื้อเขียว Channel นะคะหวยรัฐบาลไทยแม่นๆนะคะ สูตร มีทุกอย่างให้ รับชมนะคะ ของช่องของเอื้อยเขียว Channel นะคะท่านผู้ชมฝากช่องไว้น้ำอีกช่องหนึ่งนะคะ ช่องหวยไทยนะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะ สวัสดีค่ะ